ครับสวัสดีครับผู้ชมเช้าของวันที่ อ่าสองอ่ามิถุนายน มาสรุปหวยของสูตรเก้าแปดพารวยนะครับผมเมื่อนี้ จะคำนวณออกให้ก่อนหมู่เลยพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าแอดเอาของคนอื่นมานะพี่น้องวันนี้จะเอาแต่ของแอดโดยตรงเลยนะฮะงวดที่แล้วขอโทษอภัยที่บ่ได้ออกคลิปนะพี่น้องละเพราะว่ายากหลายมื้อนี้เอาแอดจะเอาสูตร อ่าของเก้าแปดพารวยสูตรเดินแล้วรวยครับผมมาดูกันว่า สูตรเดินแล้วรวยมีตัวไหนบ้างอ่ามายังไงบ้าง เลขที่จะมามีตัว อ่าวิ่งแล้วก็ตัวจับคู่ให้อ่าผิดถูกจะว่ากันที่พี่น้องชมเนาะเอาเป็นเป็นแนวทางเท่านั้นครับเข้ามากันครับผม มากันครับผมทีนี้มาดูกันนะครับว่าอ่างวดประจำวันที่ อ่าสิบหกกันแล้วนะครับผมงวดงวดประจำวันที่สิบหก อ่ามิถุนายนนะครับผม หกห้านะครับหกห้า งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับผม ของ เก้าแปด พารวย นะครับผม สูตร เดิน สูตรเดินรวย ครับผมเอามาดูกันนะครับว่า เอาเลขวิ่งไปก่อนนะครับผมเลขวิ่งนะฮะเลขวิ่งไปก่อน เลขวิ่ง วิ่งบนล่างเลยนะครับผม เลขวิ่งนะครับก็มี งวดประจำวันที่ สิบหกกันให้วิ่ง สามกับศูนย์นะครับผมงวดนี้ศูนย์จะยังอยู่นะครับศูนย์จะยังอยู่ แต่จะให้เด่นที่สามนะครับผม เด่นที่สาม เลขวิ่ง สามกับศูนย์นะครับผม บน ล่างไปเลยนะครับผมวิ่งบนล่างสามนะครับ สามกับศูนย์ตัวเด่นที่สามนะครับผม เด่นกันที่สามนะครับ ครับผม มาดูกันว่า จับคู่ของ งวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับว่า จะมา กันยังไงกันนะครับผม จะจับคู่ให้ประมาณสักหกคู่นะครับผมแต่จะไม่มีตัวเน้นเอาไว้โค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายแอดจะออก เน้นให้บนหางเดียวล่างหางเดียวนะครับผมแต่ตอนนี้เอาไปเป็นแนวทางสักก่อนนะครับผมเป็นแนวทางสักก่อนเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือท่านใดชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านกันนะครับมาดูกันนะครับผม มาดูกันนะครับ งวดนี้ จะมีศูนย์ ห้านะครับผม ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ศูนย์แปดนะครับผมศูนย์แปด นะครับผม มันจะก็มีศูนย์ เก้าหลักศูนย์นะครับผม ทีนี้มาสาม สามห้านะครับผม สามเจ็ดนี่ครับผมหกคู่กันนะครับให้กันหกคู่กันเท่านั้น ส่วน เดี๋ยวเอาไว้โค้งสุดท้ายอาจจะเน้นตัดลงมาคำนวณลงมาอีกว่าจะเหลือกี่ตัวบนกี่ตัวล่างกี่ตัวนะครับผมทีนี้เอาไปเป็นเพียงแนวทางกันสักก่อนนะครับผม ส่วนเลขสามตัว หลักร้อยนั้นเดี๋ยวให้ ดูคลิปกันคลิปโค้งสุดท้ายกันก็แล้วกันนะพี่น้อง เอาไปกันนะครับสูตรของ เก้าแปดพารวยงวดประจำวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับ เก้าแปดพารวยสูตรเดินแล้วรวยกันครับผม วิ่งบนล่างกันนะครับวิ่งบนล่างกันเลยวิ่งสามกับศูนย์ งวดประจำวันที่ สิบหกกันมีสามกับศูนย์ให้เด่นที่สามกันนะครับผมเด่นที่สามนะครับ รองที่ศูนย์ถ้ามี จับคู่ก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับผมแล้วก็สามห้าสามเจ็ดนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวแอดจะอ่ะเอาง่ายๆกันแล้วกันนะครับผม จะมี จะมีอยู่ นะครับ จะมีอยู่สามสูตรนะครับผม สามสูตรที่เด่นที่สุดก็จะเอามา ใส่กันนะครับอ่ะ สูตรที่หนึ่งนะครับผม สูตรที่หนึ่งก็มี สามกับศูนย์ สูตรที่สองนะครับผมก็มีแปดกับสามนะครับผม สูตรที่สาม นะครับผมสูตรที่สามก็มีสี่กับศูนย์นะครับผมนะครับ นี่ก็จะมีสามสูตร อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเลขอ่าเขาเรียกว่าเลขหลัก เลขสูตรก็เลขหลักก็แล้วกัน เลขหลัก นะครับผม ดูกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับที่ทางช่องวันนี้ได้ ให้ออกคลิปกันเนิ่นๆกันหน่อยนะครับว่า ต่องวดกันเลยนะครับผม อ่ะ ท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เพื่อ โดนใจของ เอฟ ซี กันนะครับผม ส่วน วันนี้แอดก็จะออกเดินทางไปติดตาม แนวทางกันต่อที่ซึ่ง อของปู่ต่างๆที่แอด สรุปกันไปเมื่อวานนี้ว่าเลข เข้ากี่สำนักสำนักที่เข้าก่อนนะครับผมที่แอดจะไปติดตามให้ เอฟ ซี กัน คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ ดูกันเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ ขอให้ท่านผู้ชม จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความร่ำรวยกันถูกหวยกันทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ สำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับคนที่ชอบวิ่งงวดที่แล้วก็คงจะถูกกันไปเยอะนะครับผม งวดนี้ก็ให้วิ่งสามกับศูนย์กันนะครับวิ่งสามกับศูนย์ ส่วนจับคู่นั้น อาจจะผิดจะถูกอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีก็จับคู่ผิดคู่ถูกแต่เลขวิ่ง ไม่เคยหลุดนะครับพี่น้องเอามาดูกัน นะครับ มันก็มีสามสูตรที่เอามาลงแต่ที่จริงมันก็มีหลายสูตรอยู่หรอกเนาะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมจงโชคดีและร่ำรวยกันทุกคนพี่น้องเด้อขอให้ปังๆกันต่องวดขั้นที่อ่าไม่โชคดีงวดนี้เอาช่วงงวดต่อไปนะครับผม เอาใหม่กันนะครับผมสู้ๆกันใหม่นะครับผมท่านที่ชอบกันนะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ท่านโชคดีกันสวัสดีครับผม ขอเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ